โรงเรียนบ้านหนองตะไก้ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง โดยนายนิกร เพ็งรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะไก้ นางสาวจีราพร หวังกรุงกลาง รองผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ได้รับทราบและถือปฏิบัติโครงการสุขาดีมีความสุข ของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งเน้นปรับปรุงห้องสุขา ห้า ส สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม เป้าหมายให้ผู้เรียนเรียนดี มีความสุข โรงเรียนบ้านหนองตะไก้ มีอาคารเรียน สี่ อาคาร อาคารประกอบ สอง อาคาร และอาคารอำนวยการ หนึ่ง อาคาร แต่ละอาคารมีห้องสุขาไว้ให้บริการนักเรียนด้านหลังทุกอาคาร โดยโรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงห้องสุขาให้ได้มาตรฐาน ห้า ส เป็นพื้นฐาน เช่น ดูแลรักษาทำความสะอาด ปรับปรุงอุปกรณ์และสุขภัณฑ์ภายในที่ชำรุด จัดสภาพแวดล้อมให้น่าใช้งาน เป็นต้น และได้ปรับปรุงให้สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เช่น ตรวจตรา ดูแลน้ำใช้ให้สะอาดและเพียงพอ มีป้ายระบุห้องน้ำชายหญิง มีถังรับมูลฝอย สบู่ล้างมือ และการดับกลิ่นเหม็น เป็นต้น โดยอาศัยความร่วมมือของครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ในการปรับปรุงดูแลและรักษาห้องสุขาให้สะอาด สะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม เป็นไปตามมาตรฐานที่เหมาะสม สู่ห้องสุขาปลดทุกข์ นำพานักเรียนเรียนดี และมีความสุขทุกคนทุกที่ทุกเวลา